รับชมตอนที่สองนะครับ ผมนี่ก็คือบรรยากาศ อ่าคน มา ส่งสการของ คุณแม่แหวนนะครับ ผม สุระขันธ์นะครับ บ้านใหม่วังไฮครับผมนี่ก็ลูกๆหลานๆครับผมมาจากทางไกลทางไกลนะครับผม ครับชุมชนบ้านเฮาครับผม มา ตอนเที่ยงครับผมมากินข้าวกินน้ำครับผม แขกมาไทมาก็มากินข้าวกินน้ำครับผมจังส่งสการของคุณ แม่ แหวนเนาะครับผม ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้องคนหลายหลายเด้ครับพี่น้องที่แรกก็เห็นว่าสิบ่คนหลายนะครับ บ่หลายเลยพี่น้องเอ้ยคุณยายแหวน อ่าเห็นเพิ่นว่านะครับผมมีลูกอยู่สิบคนครับพี่น้องเอ้ยอยู่สมัยก่อน อยู่สมัยโบราณตะกี้นะครับบ่มียาคุมเนาะครับผม บ่มีคุมยาคุมกำเนิดเนาะครับ เลยได้มีลูกหลายครับพี่น้องสิบคนครับผม ผู้เสียชีวิตก็เสียไปครับผม ยินเพิ่นว่ามานะครับผม ผู้ยังก็ยังครับผม ครับชมบรรยากาศครับผม นี่ก็สิเป็น แม่ครัวพ่อครัวครับผมซอยกัน ชุมชน บ้านใหม่วังไฮครับผม
ขออนุญาตถ่ายได้พี่เด้อ
อันนี้คือได้ยินข่าวเพิ่นเว้ามาเนาะครับผม
ข้าวข้ามยังไงเนี่ย เห็นกล้องกินข้ามน้อยหน่อยได้นั่นน่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน บ้านใหม่วังไฮครับผม เฉพาะหมู่บ้านนี้นะครับผมจะบ่มีการ อ่างานศพครับจะบ่มีการห่อกับข้าวกับน้ำนะครับผม แต่ผมก็ไปเบิ่งนะครับผมได้ยินแต่เพิ่นเว้านะครับผมก็ไปเบิ่งไปเบิ่งบรรยากาศว่าเพิ่นห่อบ่ผมเลยลองไปนั่งเบิ่งนะครับผมว่า อ่าชุมชน บ้านใหม่วังไฮนี่ครับผมว่าสิแม่นคือผู้ใหญ่บ้าน ว่าว่าห้าม ห่อในงานศพครับผมแนวอยากแนวกินครับผมบ่มีอีหลีเด้อครับพี่น้องเฉพาะบ้าน อ่าชุมชนของบ้านใหม่วังไฮนะครับผมคนบ้านใหม่วังไฮบ่มีครับเหมือนครับผมไป ไปเบิ่งไปชมไปเบิ่งไปเบิ่งวิธีการ ของเพิ่น ครับผมว่าแม่นคือเพิ่นว่าบ่ครับบ่มีครับขอชื่นชมชุมชนนี้นะครับผม ที่ อ่า อ่าพระผู้ใหญ่บ้านพาเฮ็ดพาทำเนาะครับผมบ่ให้ห่อ แนวอยากแนวกินครับผม งาน อ่างานงาน ขาวดำเนาะครับผมก็ สุดยอดอีหลีครับผมของชุมชนนี้ครับผมไปเห็นมาแล้วครับผม นี่ก็เป็น แม่บ้านเนาะครับผม แม่ครัว ของชาวบ้านของชุมชน บ้านใหม่วังไฮนะครับผมเฮ็ดแนวอยากแนวกินเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยๆกันนะครับผมในงานขาวดำในครั้งนี้ครับผม
แซ่บบ่มีชูรสบ่แซ่บ
ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับผมซอยกันครับผม นี่จะจำเป็นด้วยครับพี่น้องผู้ล้างถ้วยล้างชามนะครับเหมือนกับน้าคนนี้ครับผม อืมขาดบ่ได้คือผู้ล้างถ้วยล้างชามนะครับพี่น้อง
ใหม่มันลากเลยนะ
เอาไป
แตงใส่ไข่
อ๋อ ผัด
จะใส่หมูใส่กุ้งก็ได้
ออกหวาน อืม
ใส่ได้หมดทั้งหมูทั้งกุ้ง เอตวน
เอาละครับผม อืม ไปเบิ่งบรรยากาศชม คือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับผมให้ อ่าผู้แขกมาให้มานะครับผมตัดมาเบิ่งบรรยากาศ อ่าลูกๆหลานๆครับผมพา คุณแม่แหวนครับผม ไปวัดครับผมไปส่ง ขึ้นสวรรค์นะครับผมเขาเรียกว่าไปส่งสการคุณแม่แหวนนะครับผม ขึ้นรถแล้วครับพี่น้องครับชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับผม รอรับชมตอนที่สามนะครับผม